Hi everyone วันนี้จะมากินนี่องุ่น เจนรี่องุ่นเคียวโฮของขันติเมอร์เมดนะฮะ ก็พี่กินของขันติมาเกือบจะทุกอันแล้วอ่ะอันนี้จริงๆ แล้วก็ชอบที่ น้องเขาใส่นี้มาให้ด้วย เขาบอกวิธีการกินแช่สิบห้านาที ต้องล้างมือก่อนทานนะ แล้วก็ ให้ไม้จิ้มฟันมาด้วย เพื่อให้เจาะคือแบบ อยู่ที่ไหนก็กินได้อะเอาจริงๆ นี่มีลายเซ็นของน้องขันติด้วย พี่ซื้อมาประมาณ สองสาม วันแล้ว ของมาถึงตั้งแต่ สองสาม วันแล้ว อันนี้เพิ่งจะมารีวิวให้ดูนะ คือเด็กทานเด็กทานต้องมีผู้ใหญ่ดูแลอืม เขาก็บอกส่วนผสมว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำองุ่น มีอ่าอะไรสักอย่าง ก็สามารถทานได้ทุกอย่าง โอเค เอากรรไกรตัดหรือคัตเตอร์ก็ได้ ใส่ถุงซีลอย่างดีเลย ซีลสูญญากาศ หอมจังเลยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ จิ้มแล้วน้ำจะแตกไหมเนี่ย กินแล้วน้ำแตกเลยนะเนี่ย เหมือนเหมือนลูกโป่งเลยอ่ะ คือมันแบบ อ้าว <laughs> มันแตกแล้วอ่ะ ลูกแรกแตกไปแล้ว คืออยากจิ้มอ่ะ มันจะได้อรรถรสมากกว่า <gasps> บอด บอดตกซะงั้น โอเค เราจะไม่ดูวิธีการทำแล้วนะ จะเอาแบบทำแบบบ้านๆเลยนะ โอเค โอ้หอมมากเลยอะ หอมอะ คือมันแตกไปแล้วอะอันหนึ่งอะ มันแตกไปแล้วอะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาส้อมอันนี้แล้วกันนะ ตัก อ่ะอ่ะอ่ะ ว้าย อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชึบ โอเค เป็นไรแฮะวันนี้คออ่อนแฮะ โอเค วันนี้ วันนี้อันนั้นพี่คออ่อนซะงั้นเลยอ่ะ ดูเดี๋ยวมันคออ่อนซะงั้น ขออภัยด้วยนะฮะ มี มีไม้จิ้ม เราก็จะจิ้มหูมันตึงมากเลยเหมือนลูกโป่ง จิ้ม อุ้ย แตก มันเหมือนแบบ หูอร่อยอ่ะ ใช้ส้อมจิ้ม ขอกินก่อนนะ อยากกินอ่ะ อะไรยังไงอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ ดูดิมันเหมือนยางมากเลยอ่ะ คือมันล็อกด้วยตัวล็อกด้วยอ่ะ ที่ล็อกอะ อยากจะจิ้มอ่ะแต่ก็มันแตกอ่ะ จิ้มจิ้มยังไงอ่ะมัน <laughs> จิ้มยังไงอ่ะมันไม่ยอมแตกอ่ะ โหต้องใช้แรงต้องใช้แรงระดับไหนน่ะ มัน <laughs> ไม่ยอมแตกมันเด้งสู้อ่ะไม่ไหวอ่ะ อุ้ย ดูดิ มีพลาสติกด้วยระวังด้วยนะต้องให้ผู้ใหญ่ดูจริงๆ เด็กๆใครซื้อมาต้องให้ผู้ใหญ่ดูโหแตกแตกเต็มตัวเลย แตกเลยน้ำหวาน น้ำหวานเลยแล้วเนี่ย My God คือต้องดูแอเรียด้วยโหแอเรียพี่เปียกหมดเลยเนี่ย มันเด้งดึงๆด้วย อืม อร่อยเดียว เขามีสองรสนะคันติเขามีสองรสน้องคันติเขามีสองรสก็คือ เคียว องุ่นเคียวโฮะ กับรสโคลา แต่พี่อยากลองกินนี้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆคือเขาทำ เขาทำน่าพี่คิดว่าน้องเขาน่าจะทำเองผลิตเองอะ ที่ไทยอะ แล้วอย่างหนึ่งคือน่ารักมากเลยอะ มันเหมือนลูกโป่งน้ำที่เวลาลูกโป่งน้ำมันแตกอะ <laughs> แบบสไตล์นั้นเลยอะ แต่เด็กๆถ้าใครจะซื้อกินต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยบางทีมันมีไอตัวยางเนี่ยมันติดมากเลยอะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยวจะไปให้ที่บ้านกินด้วย เขาบอกว่าพลาสไอตัวเนี้ยมันสามารถกินได้ก็คือเป็นเกรดอาหารที่สามารถทำกับอาหาร ไม่ใช่แบบถุงมืออะไรยี่สิบบาทนะ <laughs> โอเค ถ้าใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวพี่ติดลิงก์ให้ สั่งกับน้องขันติได้เลย พี่กินทุกอย่างแล้วพริกอบกรอบทอดไอ้พวกพริกอบกรอบก็อร่อยพี่ชอบไอเดียของน้องขันติก็คือมันอบกรอบมันไม่ทอดมันไม่มันมันอร่อยมันกินกับข้าวได้พวกสายคลีนคลีนก็สามารถกินได้อย่างเงี้ยแล้วก็สาหร่ายพวงองุ่น ล่าสุดพี่กินสาหร่ายพวงองุ่นคือก็เหมือนกับว่าไม่ต้องออกไปข้างนอกเพื่อไปหา วัตวัตถุดิบอะไรประมาณนั้นก็สามารถซื้อมากินที่บ้านได้ถ้าแบบใครอยากลองกินได้สองสามคนเลยนะไอสาหร่ายพวงองุ่นอ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก พี่รู้สึกว่าพี่เกือบจะกินทุกอย่างแล้วนะของน้องอ่ะเยลลี่ลูกตาเยลลี่ลูกตาน้องเขาก็โอเคแต่หลังๆรู้สึกว่าน้องเขาไม่ได้ขายนะแต่อันนี้นะน่ากิน คือแบบมันต้องแบ่งมันได้หกลูก ร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แพงถ้าซื้อของจากญี่ปุ่นจริงๆน่ะพี่เห็นน่ะแต่ก่อนพี่เคยอยากจะซื้อมากินเหมือนกันสองร้อยไม่ใช่สองร้อยดีน่าจะสามร้อยกับสี่ร้อยถ้ารวมค่าส่งด้วยหรืออะไรเงี้ย เหนียวเหนียวอ่ะ <laughs> มันก็เหมือนน้ำองุ่นอ่ะเออเหมือนน้ำหวานน้ำองุ่นอะไรเงี้ยอร่อย มันเหนียวไง <laughs> เพราะมันมันเป็นน้ำตาลก็เลยเหนียวหน่อยแต่อร่อยจริงๆแบบ คือหวานฉ่ำมากอ่ะหวานฉ่ำเปรี้ยวโอ้โหมันคือองุ่นแท้ๆนี่เองโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์นะถ้าอยากสั่งเดี๋ยวพี่จะติดลิงก์น้องขันติไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอแล้วกันนะไปแล้วนะบ๊ายบาย